สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เราจะมาดู Laneige Weekend with YinWar Special อี พี ที่หนึ่ง เกาหลีเกาใจตะลุยกินกับใครไม่เท่ากับเธอ เกาหลีเกาใจของหยิ่นวอร์ทุกครั้งที่ไปเที่ยวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศโดยเฉพาะเกาหลีที่เขาไปด้วยกันมา สองสาม ครั้งได้ และทุกครั้งก็คือจะต้องมีภาพมีอะไรใดๆที่แบบว่าอะเกาหลีหวานมาก เกาหลีหวานตลอดอะไรที่แบบหมู่ยอต้องคอยแซว เพราะว่าเกาหลีไปเมื่อไหร่ก็หวานนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมเนาะ บางทีคลิป Laneige คลิปนี้เนี่ยจะมีเฉลยนะคะ ว่าหยิ่นวอร์เนี่ยเขาไปหวานกันที่เกาหลีขนาดนั้นได้ยังไง ทำไมทุกครั้งที่ไปเกาหลีถึงหวาน แล้วพากันไปกินอะไรนะ ชื่อคลิปเนี่ยก็คือแบบตะลุยกินกับใครไม่เท่ากับเธอ ก็จริงๆก็ทุกครั้งเนาะเวลาเขาอยู่ด้วยกันอะมันก็แบบมันไม่เท่าอยู่กับใครอยู่แล้วอะเท่าอยู่ด้วยกัน โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเกาหลีเกาใจขนาดไหนนะคะ หวานขนาดไหนกินอะไรทำไมมันหวานไปหมด ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ย
เอาเลยเท่ๆเขาถ่ายรูปแล้วไหนไหม Excuse me, do you speak English? I'm street photographer.
ไม่แล้วมึง speak ได้ไหมจากสำเนียงแล้วอะมึง speak ได้ไหม
ดู TikTok เยอะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Laneige Weekend with YinWar นะครับ Special
Special ด้วย
ซึ่งเราหายหน้าหายตากันไปเป็นปีนะ
เรียกได้ว่าประมาณหนึ่งปีสี่เดือนหกสิบห้าชั่วโมง
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะตามตามคอนเซปต์รายการก็ต้องแกล้งเอ๋อก่อนก็ต้องแกล้งแบบ
อ่ะดูจากสถานสภาพแวดล้อม ทองหล่อ
ทองหล่อก็มึงคิดหน่อยไฟรุ่นเยอะขนาดนี้สยาม
เขาชอบด่าพี่วอทุกที
สยามดิ
เออ
เวลามา Laneige อะ
หมด เอา
ทำไม
เกาหลีเกาใจจ้า
เอ อได้มาสักทีแหมปีแล้วปีแล้วปีแล้ว
ได้มาสักทีก็ เนี่ยแล้วมึงมาสามรอบแล้ว
อ่ะแล้วพี่วอก็จะตก
เขาก็ร้อยกูพูดถัด
อ๋อ
หัวหยิบ
ไปมึงก็ขัดจังเลยมารอบแรกมาเที่ยวกันเอง
อ๋อโอเค ใช่ รอบสองมาทำงานแล้วรอบ
รอบสองมาทำงานในระยะเวลาไม่เกินสามเดือนกูมาสามครั้งละคือตรงเนี้ยกูหลับตาเดินได้นะเนี่ยเวิร์กนู้นเป็นร้านเสื้อผ้าเดินตรงนู้นเป็นร้านเหล้าเนี่ยตรงไปอีกอันนึงก็เป็นร้านแบบตู้เกมร้านอะไรมียิงปืนด้วย
แต่ว่าเราเป็นครั้งแรก เราเป็นครั้งแรกที่มาพร้อมกับ Laneige
ใช่
Weekend เพราะว่าจริงๆแล้วเรามี plan จะไปตั้งนานแล้วครับกับ Laneige จริงๆอาจจะต้องเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำแต่ว่าอ่ามันเลื่อนเลื่อนมาก็ได้มาเป็นวันนี้นะครับนี่
ใช่
street food อ่าบิบิมบับ
วิแบบคือที่นี่หากินยากนะจริงๆมันไม่ได้หากินง่ายๆนะ
ใช่ คือคิดว่าเกาหลีจะจะเป็นแหล่งรวมของบิบิมบับไง
นึกว่าเหมือนแบบที่ไทยเรามันจะมีไอ้พวกแบบเมนูแต่ละอันไว้เลย
หาดู
แต่ที่นี่แบบ เนื้อย่าง เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง ไก่ทอด มาม่า หมดละ เนื้อย่าง
อันดับที่สองอยากกินอะไรนะ เนื้อย่าง
เนื้อย่างเกาหลีเขาขึ้นชื่อไงเพราะว่าชื่อไทยก็ได้ยินแต่เนื้อย่างเกาหลี
ใช่ ที่ไทยก็แบบมีแต่เนื้อย่างเกาหลีนู่นนี่นั่น
จะเป็น street food ก่อน
สตรีทฟู้ด
สตรีทฟู้ดผมเคยกินแล้วนี่
เอาไหนลองกินให้ดูดิกินให้ดู
ตลอดเวลาที่เขาทำอย่างนี้
โอ้ยอย่าไปห้ามดิ มันไปสุดเลยตัวเนี้ยป่ะ
ปีกว่าหายไปเป็นไงกันบ้าง
ได้ข่าวว่าเขาก็ได้ดิบได้ดีมาเยอะเลยอ่ะปีกว่าที่ผ่านมามีพัฒนาการอะไรบ้าง
อ่ามีมีบ้านมีบ้านหนึ่งหลัง
บ้าน
บ้านเสร็จยัง
มีบ้าน บ้านยังไม่เสร็จเนี่ยปีกว่าแล้วเนี่ย
แล้วคุณวอล่ะคุณวอมีอะไร
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยตอนนี้
ก็มีบ้านเหมือนกัน
มีบ้านแต่ก็ยังไม่ได้อยู่เสร็จไม่เสร็จ
มีแฟนหรือยัง
เหลือแต่เช็คอ่าพวกว่ามันสมบูรณ์หรือยังมีช่อง
มีช่องใช่ช่อง YouTube ทำรายการลายเส้นคล้ายๆกัน
และและ
เพราะว่าแม่งคนทำเดียวกันไอ้จริงมึงเปลี่ยนแค่ชื่ออะ
แล้วก็ช่องก็ข้ามไปหากันเหมือนเดิม
ใช่ก็ cross cross
อันนั้นอาจารย์ถามจริงอันนี้อะไร
ไม่รู้อ่ะ
ใส่ย่างโซกิโยโซกิโยโซอะไร
อ่า 저기요 선생입니다
งงเงียบเลยอะ
저기요 can you recognize us recommend ไม่ใช่ recognize กูก็มั่วไปหมด recommend recognize มันจดจำเหี้ย อ๋อ this is chicken right so so what is this อ๋อ
Chicken
fish cake อ่าโอเค
fish cake
this one
เทอริยากิ
อ่ะ แล้วเราก็ได้กันแล้วนะฮะ
อันนี้ก็เป็นปลาครับ อันนี้น่าจะเป็นไก่
อ่ะลองดู
เขาบอกว่าเป็นเทอริยากิฮะ
เฮียเล็กเวลาเขียวเขาน่ารักหัว
หืมล้วน
ปลาล้วนเลยเหรอ
มัวมัวมัวป่ะ
แป้ง หลอกหลอกหลอกคล้ายๆลูกชิ้นอ่ะ
เรื่องอะไรไก่นุ่มเลย
อ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อืมแล้วอืม
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นแป้ง
<laughs>
คำซามิดา
เออว่ะจ่ายเงินด้วย
เออกูก็
เนี่ยเรามิดละ อันนี้อร่อยกว่ากินด้วย
เอ้ยแต่กูก็ชอบอันนี้นะทำให้คิดถึงประเทศไทยอ่ะ
แป้งล้วนเหรอ
ลูกชิ้นปลา
ยังไม่ถึงวันเลย กูคิดถึงเมืองไทยแล้วตื่นปลากันสามครั้งอะตื่นกี่โมง
มีวันหนึ่งอ่ะ กว่าจะได้ออกประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อ่ะ
กลับมานอนบึบบ่ายสองเริ่มลูปใหม่กินข้าวต่อร้านเหล้า
อ่ะเราได้เที่ยวแบบเชิงมอมเมาไปเรียบร้อยแล้วเรารู้ว่ามันไม่ดีมันไม่ได้ทั้งวันเราไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเลยแต่วันนี้
ครับ
Laneige Weekend เนี่ยเราจะพาทุกคนนะครับไปชมทุกอย่างที่เป็นเกาหลีทั้งอาหารการกินที่เป็นเกาหลีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็
สวนสนุกสวนสนุก
สวนสนุกเออ
ก็เดี๋ยวไปรอดูว่า
แล้วก็นั่นแหละหลายที่ฮะ
จริงๆแล้วเป็นยังไงสำหรับนักท่องเที่ยวที่มากันจริงๆอิ่มแล้วเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ยเนี่ยมันเปิดต่อมละมันรู้สึกอยากไปต่อ
อยากเนื้อย่างปะ
เอาเลย
ไม่ไม่พาไปกินเนื้อย่างเขา
เอาไปกินอะไร
เอามา
ปลาไหล
อ๋อที่ไทยไม่มีเลยปลาไหลก็คือเดี๋ยวเขาจะพาเราไปกินปลาไหลฉบับเกาหลีแต่ว่าจริงๆแล้วนี่เกาหลีเขาก็จะมี culture เขานิดนึงอ่ะ
เท่าที่เห็นมาก็คือไปคนเดียวเนี่ย
เออจะจะ
เขาก็จะ ไม่ไม่ขายให้เท่าไหร่
บางที่ก็ขายให้แต่ต้องสั่งเยอะกว่าหนึ่งอันอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มกับเครื่องเคียงเขาเขาเอาเครื่องเคียงมาให้ว่าที่นี่เขาแจกเครื่องเคียง
เออ
แต่ว่าปลาไหลอันนั้นความจริงเขาก็กินหน้าร้อนนะ
เอาแต่เรามาโอ้แปดองศาเลย
ก็อยู่แล้วเราเรามาได้หน้าหนาวเราก็แดกๆเปิดเขาจะเปิดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ไป
ไปเริ่ม
ปากหยินแบบแจ๋วมากนะเขาเนี่ยนะ
street photographer อีกแล้วเหรอ
เอ้ยกล้องนี้มันถ่ายอย่างนี้ได้ด้วยวะ
โอ้เจ้าลูกแมว
ชนี่นี่นะเรากำลังชู ไปกินต้มมันนี่ปลาไหลปลาไหลสิเนี่ย
ทำไมเป็นญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยยังไงอะ
ทำไมเราทำไมเรามาญี่ปุ่นอ่ะอีเจน่ะคือเนี่ยตอนนี้เราอ่ะ
อีเดตอนนี้เหรอ
เออคือตอนนี้กูเป็น
อีเดตอนนี้แล้ว อีแกนมึงมึงก็เป็นอีสานเลย
กูเป็นอีสานผสมอินเดียด้วย
ตอนนี้แล้วนะ
คือเริ่มในตอนนี้เรา
ตอนนี้เหรอตอนนี้เรา
เราเราจะขึ้นไปเรากินเทนเดสมิดา
ฮะ
เทนเดสมิดา
เทนนิสมิดา
เทนเดสมิดา
ชอนนึงเนี่ย
เด
ชอนนึง
เดอ่ะคือ
อะไรยัง
ภาษาแฟนปะ
그리고 그ตอนนี้ 그리고
คุยกันได้สองคน
มึงพูดภาษาเดียวกับกูเนี่ย
จะมีกูไง
ตอนตอนนี้กู그리고
ตอนนี้ 그리고
จะกินปลาเรนเด
버렸는데
ปลาเรนเด
버라 양국 양국지
ยังย
양국 척
ปลาไหลยาวปะ
ยังยังเครือ
อะไรยัง
양국
ไม่กลัว
ยังเครือ อ่ะก็เมื่อกี้เราอยู่ฮงแดเราก็นั่งมาหนึ่งสถานีนั่นแหละเราใครที่อยากตามรอยเราก็ออกประตูแปดประตูแปดเดี๋ยวให้เขาทำท่าตามรอย ตามรอย
ไปเดินแบบบาลอง
ไม่เราเป็นดาราเราต้องเดินแบบรับกล้องเดินแบบรับกล้องเขาจะได้เห็นเรา
ดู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 อย่าเล็กดูอย่าเล็ก
เดินแบบชาแนล
ไม่แล้วถ้าแล้วถ้าสะดุดก็จะแบบ
อย่างเงี้ย
ดื้อปะเอาดี
รองเท้านันยางเดินไง
ก็
มันต้องเย็ดเย็ด
อย่างนี้ไง ทั้งวันอะนันยางอะเป็นเด็กผู้ชายอะ เอียดแม่งเอียดกันอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย
เอาละอันวิวละ
เอาละไม่ได้คิดมาแล้วด้วยอย่าส่งเร็วดิลายตามันว่างเปล่าอะ
บาลองเดินไงนะบอลบาลอง
ฮะ
ไหนไหนเดินให้ดูหน่อยเดินให้ดูหน่อยมาลองเดินไง ตาเป็นไรอะ
ตาแข็ง อ่ะถ้าเราอยากเดินแบบแบบว่าแบบใหม่แบบไม่อยากให้ใครเห็นเลยเดินไป
Run. ไอ้เหี้ยเราปิดตาด้วยเหรอ
ๆน่ารักมากเลยอ่ะ
แต่แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับร้านปลาไหลที่เขาตั้งใจจะให้เรามากินนะฮะเดี๋ยวเราไป
อย่ามือสั่นอย่าตื่นเต้นไอ้ที่ตื่นเต้นที่จะได้กินใช่ไหมผมก็ไม่รู้จะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
อะไรนะ ตามผมมาเลยฮะ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะนี่ไม่รู้จะทักทายเขายังไง ซ้อมก่อน 안녕하세요
เฮ้ยไม่งั้นทักทายไม่ดีไม่ได้กินนะเขาไม่ให้คุณกินนะ
น่ารักอ่ะ
안녕하세
มองเรา
안 안녕
อัน
มองแต่หน้าพี่หมอน่ารัก
อันยองอันยอง
안녕하세요
อะอันยอง
안녕하세요 โอเค
โอ้ยจ้องอ่ะ
น่าจะพอได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อยากกินปลาไหล
โอ้โหปลาไหลย่างอยู่แล้วเมื่อกี้เขาแบบโฆษณาไรย่างเกลือนะ
ปลาไหลย่างเกลือ
เล่นเกลือละ
ปลายิงปลาก็ดูสดดีเหมือนกันนะเรา
ไม่หรือเขาเปลี่ยนเป็น
ร้านร้านปิดแบบปิดล้างอ่ะไม่ได้ปิดแบบวันหยุดอ่ะ
เพาะพันธุ์แมงมุมแล้วอะ อยากได้เต็มเลย โตเกียว อะไรนะ โตเกียว
เขาเขียนว่าเปิดใหม่
อุ้ยแต่ว่าอุปกรณ์เขาก็เยอะอยู่นะ
เปิดเปิดใหม่วันพรุ่งนี้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ยังครบ ยังครบอยู่เลยแต่แค่แบบดู
หรือ
เละก็คือ ปิดกิจการนะครับ
นะ ใช่ครับ เดี๋ยวรอทีมงานวางแผนกันใหม่ มาถึงทั้งทีนะฮะ คอนเทนต์ไง ตลกไปหมด เอาอีกแล้วเหรอ เอาคอนเทนต์
เฮ้ยเดี๋ยวซอยตันอย่างเงี้ย ในหนังมันต้องอย่างงี้วะเดินเข้ามาแล้วมีอันธพาล ทำมัน
อืม จบแล้วเหรอกูก็นึกว่าจะเล่าอะไรฟังต่อ
เนี่ยเรื่อง อาจากที่เราเข้าไปดู
เมื่อกี้ไปสำรวจหน้าร้านกันแล้ว
เขาอาจจะปิดกิจการหรือว่าย้ายไปไหนไม่รู้เพราะผมอ่านป้ายไม่ออกว่า
อุ้ยน่ารักเสื้อกินมือเสื้อกินมือน่ารัก
มันแปลว่าอะไรนะฮะแต่ว่าดูทรงแล้วมันคือการปิดถาวรนะฮะ แต่ว่าต่อไปนี้เราก็จะ ยังไม่ย่อท้ออ่ะเรายังมีหวังที่จะ
ยังไงก็ต้องกินปลาไหลให้ได้เท่านั้นยังไงเราต้องกิน
ยังไงวันนี้ เราต้องได้กินปลาไหล
ซึ่งที่ที่เราจะไปกินปลาไหลเนี่ย มันเป็นที่เดิมที่เราจากมา ประตูสองเหรอ โอเค เราจะกลับไปที่ฮงแดกันอีกหนึ่งครั้งเพื่อไปกินปลาไหล คอนเทนต์ไหมเนี่ย แล้วถ้ามันปิดอีกอะ
ก็ยอมแพ้ไปกินอย่างอื่น
โอเค
อุ้ยคุณยอมแล้วเหรอแค่สองที่อ่ะ
เออไปยอมยอมกินได้กินปลาไหล
อ่ะ
แล้วเราก็ไปตกที่แม่น้ำฮัน เฮ้ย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 เอาละยอมเอาละ
ละมาแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยเอาละ เฮียก็
ยังช็อกอยู่
อึ้งกันอยู่ยังอึ้งกันอยู่ว่าแบบเมื่อกี้ยังเก่งไงพอเขาตักจริงๆยืนงง
ยังช็อก อ่ะแล้วแล้วเราก็นั่งรถไฟย้อนกลับมานะครับ
อ่ะ ที่ฮงแดเรากลับมาถึงแล้วร้านปลาไหล
ที่ฮงแด มันอยู่ใกล้แค่นี้เองกับชื่อร้าน
พงชุนแจง
โอซินสองศูนย์ศูนย์ห้าฮะเคยดูใน YouTube อยู่แบบสารคดีทำปลาไหลอะไรอย่างงี้นี่คือปลาไหลแม่น้ำนะฮะปลาไหลน้ำจืด
พวกมึงคิดว่าจะกินปลาไหลกันได้คนละกี่ตัว
ก็เดี๋ยวลองดูลองดู เดี๋ยว
Ten fish อ๋อสิบ
ต้องสั่งสิบตัว
ตัวขึ้นไป
อ๋อเรามากัน
เอามาสิบตัวก่อนไหม
ได้ เย่เทนฟิชชี่ อุ้ยหดแล้วอ๋อนี่สามตัวเฮ้ยมันก็เยอะเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยๆนะ มันจะเหลือนิดเดียวเหรออย่ามันยังขยับอยู่เลย มันแบบ
สดมาก
คนทั่วไปก็มากินเนื้อย่างเนื้ออะไรตามรอยนี่เราต้องมากินปลาไหลย่างนะครับ
อ่าครับผม ปลาไหลย่าง
สดจริงดูดินี่ถ้าตัดไปดูส่วนหัวเนี่ยมันยังขยับอยู่อย่างนี้เลยนะส่วนหัว
ปกติเรากินแต่ไอ้ที่ย่างซอสทาซอสอย่างนี้ใช่ไหมเราเราไม่ค่อยได้กินแบบสดๆที่มันเอออาจุม่าเขาลืมใส่เครื่องปรุงอีกอย่าง
อันนี้ย่างเกลือกันบ้าง
อาจุมาเหรอ
พริกไทย
จะเล่นให้ได้เลย <laughs> แม่งจะเล่นให้ได้เลย
รอบที่แล้วมา fan meet
อ่ะ
แฟนเกาหลีเป็นไงบ้างแตกต่างกับไทยยังไง
ใช่เขาฟังเราไม่รู้เรื่องไง
เออฟังเราไม่รู้เรื่อง
เขาฟังเราไม่รู้เรื่องไง
มีอะไรวะตบมือมันใช้คำว่าอะไรวะพักสู้ พักสู้อะไรไม่รู้แล้วเขาก็ตบมือพูดคำนี้แล้วเขาก็ตบมือกันใหญ่เลย
ผมก็มีแนะนำตัว
แค่นั้น
ชอนึ่นวออิมิดะ ครั้งแรกที่เรามาเขาเขาอย่างนี้เลยนะตอนที่เรามาเที่ยวถ่ายแฟลชปุ้ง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 
แต่ว่ามันเป็นปกติของเขาใช้แฟลชกันอย่างนี้ที่เกาหลีก็ปกติไอดงไอดอลทั้งหลายเดินเข้าสนามบินก็เป็นอย่าง
อ่า
ที่เขาต้องใส่แว่นดำกัน
นั้น ใช่นี่ก็เลยแบบรอบสองก็เลยพกแว่นไป
สนุกไหมสนุกไหมดีไหมก็ feedback ดีเขาก็จำเราได้ อ่า
สนุกดีครับ
แล้วมึงอยากมาเที่ยวแบบกันเองอีกไหมโดยที่ไม่ต้องมีมีคนอื่น
โหสองคนนี่มันก็จะไม่สังสรรค์นะผมรู้สึกว่าเกาหลีมันต้องมาหลายๆคนนะ
อ่า
เออมามาคนเดียวแล้วมันมาสองคน
มาสองคน เขาให้สั่งเยอะ
เออเข้าร้านไหนไม่ได้นะ
นี่เมื่อกี้มานี่กูต้องสั่งสิบตัวแล้วเนี่ย
สิบตัว
มาสองคนกินไงหมดอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเล่นเกมแบบว่าถ้าเกิดใครแพ้ก็คือมึงไปเต้น TikTok ค่ะย่านกังนัมมีหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งอย่างที่มันโดดเด่นมากระหว่างน้ำพุสายรุ้งหรือสเปซซีหนึ่งสองสาม
น้ำพุสายรุ้ง
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ตรงนั้นมันไม่มีทะเลปะสเปซซี
สเปซซีเป็นตึกไข่
เป็นการตีความไงตีความแต่ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนเราเวคอร์ choice ตัด choice ออก
น้ำพุสายรุ้งคืออะไรวะ
ก็ซึ่งก็ไม่รู้คืออะไรละยกไว้ก่อน
กูว่าอย่าเดาอย่างเงี้ย
แล้วไปดูด้วยกันมาด้วย
หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินที่เราต้องพูดว่าเราเจ็บครับที่เราจะเป็นอะไรได้บ้างถ้าเราพูดว่าเจ็บครับ
มันก็หลายๆเหตุการณ์อ่ะเราเจ็บครับอ่ะ
อาจจะล้มหรือว่าอะไรอย่างงี้
เออหรือแบบอุบัติเหตุเราก็เจ็บครับ
เราต้องพูดเป็นภาษาเกาหลีว่าอะไรอาพาโย แอนโดวาเจโซโย
วอจูเซโย
เออ อ่ะลองดิ
ผมว่าโอพายโยมั้ง
ทำไมอ่ะ
มันสั้นไงคนเจ็บเขาไม่พูดยาวหรอก <laughs> เอออัซุมุเซโยเจ็บอยู่อ่ะ
สมมติ สมมติ สมมติโดนรถชนอ่ะ
อ่ะอัซุมุกามาเซโยมันก็ไม่ใช่ไง มันต้องโอพายโยแหละ
เผลอๆคอกูหักแล้วด้วยอ่ะตอนนั้นกูได้โยคำเดียวอ่ะ
เออแบบมัน มันต้องเป็นคำศัพท์ที่สั้นๆเพราะเราเจ็บอ่ะ
โย
เออมึงก็พูดถูก
เจ็บอยู่ไปพูดยาวๆ
ถ้าต้องการโทรหา call center เพื่อปรึกษาเรื่องท่องเที่ยวที่กรุงโซลคุณจะต้องโทรเบอร์ไหนนะคะระหว่างหนึ่งหนึ่งสองหรือ
ดูหน้าหยินดิโคตรมุเลยอะ
อ่ะ
หนึ่งสองศูนย์เท่านั้นถูกเหรอ
ถูก
จากหลักการแล้วอ่ะเราคงไม่เอา choice แรกมาเป็นคำตอบทั้งสามข้อเราก็เลยเอาข้อที่สองไปเป็นคำตอบบ้าง
เขาใช้การวิเคราะห์กันตลอด
แล้วมึงอะ
ฮะ
แล้วมึงจะตอบ
ผมว่าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองแน่ๆ
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งสองมันเป็นตำรวจอาชญากรรมที่นี่
อ่า
อ๋อ
เส้นทางการเดินรถแบบโซลซิตี้ทัวร์ในเส้นทางชมพระราชวังกัง
เอาละ
จะไปสิ้นสุดที่สถานที่ท่องเที่ยวใดระหว่างเมียงดงหรือศูนย์ศิลปะการแสดงเซจง
สองแล้วกัน เพราะโซนนั้นอาจจะเป็นเชิงวัฒนธรรม มันอาจจะต้องเป็นศูนย์ศิลปะ ถูกใช่ไหม เพราะว่าพระราชวังมันอาจจะคู่กับแบบศูนย์ศิลปะอาจจะเป็นวัฒนธรรมแหล่งวัฒนธรรมแถวนั้น
เก่งจังค่ะ
อีกนิดนึงจะตักกินแล้วนะ
เอากิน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 ก่อน
ดูเขาดูเขาดิ เขาแบบหยิบทุกอย่างให้พี่วอหมดเลยอะ
เราจะลองกินแบบไม่จิ้มอะไรก่อน
ใครเก่ง
กรอบนอกนุ่มใน เนื้อมันรู้สึกว่ามีรสชาติที่เค็มนัวๆเออสะอาดสะอาด
โอ้โหกับข้าวเหนียวคือสุดนะ จริงๆกับตรงเนี้ยนี่มันจิ้มข้าวเหนียวอร่อยนะไอ้ที่ถ้ามีส้มตำด้วยดีเลยมาชิตะ มาชิตะ
อ่ะลองกินจิ้มกับนี้กัน
สุด
อร่อย โหวต
อืม
ดี
อืม
โหภาพลักษณ์หน้าร้านตัดไปเลยเถอะ
เมื่อกี้ที่ผมกินไปคือมันเป็นสูตรที่เขาทำให้นะครับ
อ๋อไม่ถึงเอานี้ย่างเหรอ
คุณป้าเขาทำให้ก็คือเอาใบเนี้ย
ใช่ห่อ
มาปุ๊บแล้วก็เอาปลาห่อใส่กับขิงเนี่ย มันก็จะได้รสชาติความเปรี้ยวหวาน แล้วก็ความเผ็ดนิดหน่อยของขิงคือมันกลมกล่อม แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่ชอบกินอยากสัมผัสรสชาติปลาล้วนๆผมแนะนำก็อันเนี้ยจิ้มอันเนี้ยก็คืออร่อยเลย
เขาน่ารักจัง เจเล็กเขาชอบกินปลา เขา happy มากเลยดูสิ
อ่ะก็คือตอนเนี้ยก็เรียกได้ว่า
ทำไมของคนละปะ
แม่งล้อหมดร้านละ คือตอนนี้มีทางเดียวคือไปรอเขาล่าหรือว่าจะย้ายร้าน
วันนี้กินปลาไหลไปแล้วกี่ตัว
หมุนกินเรื่อยๆอะเหลือโต๊ะไหนผมก็เอามา
ก็คือไม่ต้องอะไรมาก
เสียดาย
เขาเดินยิ้มละล้างจานเตรียมของขายพรุ่งนี้ละวันนี้หมด
กินปลาไหลกับอะไรอร่อยสุด
หึ กับเธอไง
เฮ้ย
คนที่เป็นโอปป้าเลียวโอปป้าจริงๆก็คือ มันจะต้องตอบได้มึงไม่มีทางที่จะตอบได้แน่นอน
อ่าได้ ถ้างั้นให้กูตอบก่อนไหม
อ่ะ
ถ้างั้นอ่ะ
อ่ะ
<laughs>
อ่ะวงใดในนี้ไม่มีอยู่ในเกาหลี
เอาละ
ระหว่างอิซซี่กับอิซ่า
เอาคุณให้โอกาสผมไหม ผมไม่รู้เรื่อง เคป๊อป เลย
ไอ้เนี่ยรู้ไอ้เนี่ยรู้อันนี้เป็นคำถามเหลี่ยม
อิซี่อะ
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่ไม่มี อิซ่า อิซ่าไม่มี
มึงอีซี่ไงพอกูบอกอ่าไม่มีนะคะมึงอีซ่าไงไม่มีนะคะสรุปเอาอะไร
อิซ่า
อิซ่านะคำถามคือวงใดในนี้ไม่มีวงใดในนี้มีอยู่ในเกาหลีอีซ่า
เอาเอาเอาอะไร
เดี๋ยวให้ผิดอ่ะ
กูจะเอาเอาให้ผิดได้ได้อะ
โอเคก็เขาปูมาให้กูชนะเมื่อกี้เขาบอกว่าแบบว่าเขาถามเขาป้า
อ๋อ อ่ะมึงตอบเลยมึงตอบเลย
เอาคำถามมีหรือไม่มีเอามีนะเอามีอิซี่มีมันอ่านว่าอิจี้ไม่เหรอ
อิซี่
แม่งไม่มีทั้งสองวงอ่ะอ่านผิด
อ่ะเขาเป็นวงยังไง
เป็นวง เอ ไอ คนจะเปรียบเทียบว่าเป็น เอ ไอ
เพราะว่าเขา
เพราะว่าลายเต้นหรืออะไรใดมันจะเป็นแบบ
อ๋อมันแบบเป๊ะเหมือนหุ่นยนต์อะไรเงี้ยเหรอ
ซึ่งกูพูดมั่วด้วย <laughs> กูพูดมั่ว ล้อเล่น
โอ้เขาแกล้งแฟนเขาแหละ
อ่ะอะไรต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในบิบิมบับอันดับที่หนึ่งไข่อันดับที่สองไก่อันนี้เราแยกแยกกันตอบนะแยกกันตอบ
อ้าว
มึงยกมือทำไมยกมืออ่ะยกมือตอบว่า
ไม่บิด
สามเนื้อ สี่ถั่วงอก ห้ากล้วย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
หรือแบบดั้งเดิมก็ใส่กล้วยวะ
คุณนึกว่าเมี่ยง
สรุปตอบว่า
กล้วย กล้วย
กล้วยเหรอไม่คิดว่าเป็นถั่วงอกป่ะ
มันก็มี เห็นอยู่ไม่ไม่แล้วแล้วไม่คิดจะเอาช้อยให้มันแบบ สับสนอะไรนิดนึงเหรอแบบสับขาหลอกมึงเอากล้วยมาเลย กูไม่เคยกินกูก็ตอบกล้วย
ต่อไปคิวเทโอปป้า
โอ้
เขานามสกุลอะไรระหว่างคังหรือซิม
ซิม
ไม่ใช่ซิมมาชื่อมันคิวเดซิมเคยร่วมงานไปแล้วถ้าจะเรียกซิมมาให้เรียกนอกงานแต่ถ้าเกิดจะเรียกตอนทำงานให้เรียกคิวเทโอป้า
แต่ว่ามีในซิมไหม
นามสกุลซิมค่ะ
ก็บอกมาอย่างเงี้ย
ซิมคิวเทคัง
ยังจะเอาขังไม่ได้
ไอ้ชาวเน็ตไอ้ชาวเน็ตตอบให้แฟนคลับคิวเทตอบ
ถือว่าข้อนี้เราไม่มีใครได้คะแนนเพราะว่าเราไม่แน่ใจน้องสาวเรียกว่า
อ่า นูน่า
ป้าต้องเรียกว่า
อาจุมา
อาจูมา
เออพี่ชาย
โอป้า
โอป้า
แล้วปู่ล่ะเรียกว่าอะไรระหว่างฮาราบาจีฮาราบานา
อันแรกเลยอาราบจี
อ่ะมึง
อาราบิก้า
ไอ้โบราณ
อาราบิก้า
ฮาราบาจีถูกต้องอันสุดท้ายเมืองใดในที่นี้ไม่ได้อยู่ในเกาหลีใต้นะกวางจูกับกวางโจ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ตอบ
กวาง
กวางจูอะตลกเลยตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ยกมือแบบมั่นใจอะเหี้ย
มึงยกเลย
กวางโจ
โอ้
กวางโจ
กวางโจอยู่ที่ไหน
จีน
เออ
เสมอ
มึงเต้นคู่ค่ะ สำหรับปลาไหลให้กี่คะแนน
หักอะไรไม่รู้ว่าไม่รู้จะหักอะไรอ่ะ
หักแรกหักร้อนโดนปาก
เออ
หักร้อน
ถ้าเกิดแบบหักทั่วไปก็คือ เก้าจุดห้า
ร้อนเพราะว่าไฮโซ
หักจุดห้าร้อน
ไฮโซไงเรามีหน้าที่มากินเราไม่ได้มีหน้าที่มานั่งร้อน
หักอีก ศูนย์จุดสามอะตะเกียบ
ดูยายเด็กคนนี้
คีบยาก
ที่เกี่ยวกับรสชาติ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
แต่รสชาติอาหารให้
อ่ะสิบ
อ่าหลานให้อาหาร
ร้อน
โอ้ยอยากชิมเลยอ่ะ
อีกนิดนึงน้ำ กูยังกินไม่ได้เลยนะ
เขาดูชอบอ่ะ
แข็งมาเหลือเกิน
เอาทำท่าตามรอยร้านนี้หน่อยค่ะ
ปลาไหลเหรอ
เออ
แมวน่ารัก
แล้วเราก็มาถึงร้าน Chicken and Beer นะฮะ เป็นอีกหนึ่งรอยที่คนแบบตามมาตามได้ มาเกาหลีก็ต้องกินไก่ทอดไงมันเป็นแบบ
ต้องกินไก่ทอด
signature ของเขาอยู่แล้ว
ใช่เหมือนในซีรีส์เลย
เรื่องไหนนะ
นะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Laneige Weekend with YinWar Special นะคะ ก็เกาหลีเกาใจตะลุยกินกับใครไม่เท่ากับเธอ จริงมากๆนะคะ เพราะว่าเขาดู happy มาก happy กับการได้ไปกินของอร่อยด้วยกันนะคะ คือหลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่เราเห็น story เขาใดๆที่เขาแบบไปกินข้าวไปแบบไปเที่ยวด้วยกันแล้วไปกินอะไรกัน ก็คือคู่นี้เขาจะอยู่ข้างกันตลอดแล้วเขาก็จะแบบหยิ่นก็จะคอยดูแลพี่วอเนาะจะคอยตักนั่นตักนี่ให้อะไรเงี้ยซึ่งในทริปนี้นะคะก็ยังคงเหมือนเดิมหยิ่นก็ยังคงแบบว่าหยิบอันนั้นให้หยิบอันนี้ให้จัดอันนั้นให้พี่วอไม่ต้องทำอะไรเลยคือนั่งเฉยๆเลย ซึ่งแบบเขาก็คอยดูแลของเขามาตั้งนานแล้วอะเนาะเขาก็ทำต่อไปน่ารักมากนะคะ ก็ชอบนะคะที่ได้เห็นพี่วอแบบว่าไปกินของอร่อยของที่เขาถูกใจเนาะแบบหลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าพี่วอชอบปลามากนะคะแล้วเขาเหมือนแบบ เขาเคยสั่งว่าแบบ ถ้าเกิดไปลองไปร้านไหนก็จะแบบลองสั่งปลาที่ไม่เคยกินหรือสั่งเมนูปลาที่แบบไม่เคยกิน หรืออะไรที่มันแบบว่าที่ร้านนั้นมีเป็นจุดขายของเขาที่เป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพี่ว่าเขาชอบลองเนื้อปลาใหม่ๆแล้วก็แบบชอบกินปลานะคะซึ่งดูถูกอกถูกใจมากกับปลาไหลย่างที่นั่นนะ แบบอยากกินด้วยเลยอะแบบเขาดูมีความสุขมากแล้วแบบหยิ่นก็แซวเนาะว่าแบบกินจนหมดร้านและแบบเนี่ยเดี๋ยวเขาเก็บของกลับบ้านได้แล้วเพราะว่าวันเนี้ย ขายหมดแล้ว <laughs> น่าจะกินไปเยอะมากจริงๆนะคะหยิ่นถึงได้แซวขนาดนั้นเนาะก็แบบอืม happy เนาะที่แบบโอเคพี่วอชอบแล้วเราก็เลยดีใจไปด้วยเอ๊ะมันคืออะไร <laughs> ไม่รู้ว่าจะมี อี พี ต่อไปหรือเปล่าแต่ก็อยากให้มีนะเพราะว่า Laneige อะก็คือแบบสนุกมาตลอดทุกๆ อี พี เลยซึ่งเราก็เลยอยากดูไปเรื่อยๆเลยนะคะถ้ามีอีกก็จะดีมากแล้วแบบเราชอบเวลาที่แบบหยิ่นวอร์ไปเที่ยวด้วยกันเนาะมันแบบ happy แล้วแบบชอบเวลาที่เขาเล่าเรื่องต่างๆที่แบบโอเคเขาไม่เขาคู่นี้เขาจะแบบไม่ค่อยมี story มาลงหรือว่าไม่ค่อยมาไลฟ์ไม่ค่อยมีอะไรให้เราเห็นอะเนาะพอเป็นการมาเล่าในรายการอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบว่าน่ารักมากนะคะที่เราเราชอบที่ได้ฟังเรื่องที่เขาเล่าเนาะน่ารักดี ก็ยังไงก็หวังว่าจะได้มาดูด้วยกันอีกนะคะแล้วก็เราติดตามกันคลิปต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณที่มาดูเป็นเพื่อนกันนะคะบ๊ายบาย